วันนี้
The Pawn Shop is more than just a place of business.
ช่วง holiday
There's a lot of memories here.
ก็จะ
This looks like something Potato Head would drive.
ทำ สาคูไส้หมูลองทำครั้งแรกนะคะ
Friday,
ไม่แน่ใจว่า
Up and Go, no added sugar.
ออกมาจะเป็น สาคู ไส้หมู
Low G I with protein and fiber.
หรือสาคูไส้เละก็ยังไม่รู้นะคะ อันนี้ไส้ นี่ไส้ผัดแล้ว แล้วก็ลองผสมสีเขียวดู ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ลองดูอุ้ยหกค่ะ
Come to check out the car.
แล้วก็ อันนี้สีขาว
It's in pretty good nick. Only a hundred and ten thousand k's.
สีขาว เอามาปั้นดูใกล้ๆ เป็นแม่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 สีขาว แล้วก็เดี๋ยวมาปั้นเป็นลูกปั้นไส้ แล้วก็จะห่อด้วยสาคู มันเหมือนจะเป็นอะไรที่ง่าย แต่ยากสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นสำหรับเราเราจะบอกว่ายากไว้ก่อน แล้วก็เป็นการลองทำครั้งแรก ซึ่งเป็นของโปรดเมื่อตอนที่ยังอยู่ที่ประเทศไทยชอบกินมากอันนี้ วันนี้ก็เลยลองเปิดตามอะไรที่เขาวิธีทำอะลองทำแบบง่ายๆทำกินเองอะไรประมาณเนี้ย ก็ลองดูเนาะ เดี๋ยวเราจะปั้นไส้ก่อน
Often think about how a car will crash
แล้วก็ ปั้นไส้มันก็จะ
protect you.
หยิบ มา
That's what a star safety rating tells you.
จาก
This car
ตึงถ้วยนี้
There's no way we would survive.
แล้วก็มาปั้นปั้นปั้นก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาวางไว้ในถาด เดี๋ยวดูนะ ดูนะ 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 เนี่ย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  จากนั้นพอ โอ้กล้องตีลังตีตีลังกา ตีลังกา จากนั้นก็ปั้นมันให้หมดแหละ แล้วก็ค่อยมาปั้นแป้งห่อกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนที่มันใกล้ๆเสร็จเป็นทีละขั้นทีละขั้นเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บ
Has killed the swindling industry.
ก็ปั้นปั้นไปค่ะ ปั้นไปอุ้ยหล่น ปั้นไปนะคะ ปั้นไปให้เป็นลูกๆ แล้วก็มาใส่ถาดไว้
People got married naked.
ถ้าไส้เหลือเอาใส่ตู้เย็นไว้ได้ ไปทำหลังได้ วันนี้ทำรสชาติเบาบางค่ะ ไม่หวานมาก แต่ไชเท้าอ่ะก็ล้างหลายรอบอยู่เพราะกลัวจะเค็ม เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเค็มเท่าไหร่ แต่สำหรับสาคูไส้หมูก็ต้องออกหวานกองเค็มนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ก็ลองดูเนาะ เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวปั้นได้เยอะเลยจะมาให้ดู
Comp
ตอนนี้ก็ปั้น
is an abbreviation for which word meaning contest or tournament?
ไส้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะห่อด้วยแป้งกัน ลองดูไส้ที่
Competition.
ปั้นไว้ค่ะ
Yeah, no problems with that one. Great work, Jackie.
เนี่ยค่ะ
Right, let's get you some money if we can. Where would you like to go?
I think I'm going to try drop zone four.
นี่คือไส้ สาคูนะคะ
Yeah, I think yeah.
ไส้สาคู
Melissa's set it up a little bit for me.
ทีนี้ก็เดี๋ยวก็จะมา ปั้นแป้งกัน
Bottom shelf looks good. Let's see if we can get you some money with your last counter here, Jackie.
ก็ก็ดู Tipping Point ไปด้วย เป็นรายการที่ชอบมาก Tipping Point ชอบมาก
Yeah.
แล้วก็เชฟ
Is it going to go flat?
โนยากิ
Don't be a rider.
now
No, it's down.
ก็จะ ปั้นแป้งห่อ
Down flat.
ด้วยไส้ที่เรา
So ideally you want to try and get four to catch Melissa.
ปั้นเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนปั้นไปแล้วก่อนเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
In the yellow in the top shelf.
รอนะ
Slower.
Wow.
Matariki, kia mārama ai rātou he aha te aha.
ตอนนี้ก็ เสร็จละปั้นเสร็จ ละ
Anei rā a Irena Smith.
ก็จะได้สองสี แต่ไม่สวยหรอก แต่ก็พอได้อยู่ พอได้ อยู่
He tohu tēnei kei te whakatata mai te wā ka whakanuia e te motu i a Matariki.
ก็เดี๋ยวจะเอาลง ที่นึ่ง แต่ต้องเอา น้ำมันกระเทียมเจียวทาที่ถาดก่อน
He hōnore nui, e kore ārikarika taku mihi ki ō tātou mātua tīpuna me nō rātou te whakaaro nui
เนี่ย เห็นนะ อืม แล้วก็กระเทียมเจียว นั่นแหละ
rangatira nei
จะเอาไปนึ่งกัน ไม่รู้ว่าจะเสร็จออกมาจะเป็นยังไง
kia, kia whakatā
จะเป็นสาคูไส้หมูหรือสาคูไส้เล็กเดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวจะโชว์
Hei whakanui i ngā.
โอ้ มันแตกอ่ะ ดูสิ มันแตก อืม ก็ไม่เป็นไร ก็อย่างที่บอกแล้วว่าทำครั้งแรก ถ้าไม่สาคูไส้แตกก็คงจะเป็นสาคูไส้หมู แต่ก็กินได้นะ ก็นั่นแหละประมาณนั้น อันนี้ก็คงจะเสร็จแล้วอะ นึ่งอะ ดูสิ คงจะทากระเทียมเจียวไม่ทั่ว แล้วไม่ได้ใช้ใบตองหรือผ้าขาวรองไง ก็เอาลงกับที่นึ่งสแตนเลสเลย มันก็ทำให้ติด แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็เกือบจะ well done แหละ แต่มันก็ยังไม่ done สักทีเดียว แค่นี้ก่อนนะ ลองทำเอาไว้เดี๋ยวฝึกลองทำอะไรแบบเขาเรียกว่าแม่ครัวมือใหม่ หัดทำกินเอง ไม่อยู่ไกลบ้าน เอาไว้เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดู จู้จู้ยัมมี่